สวัสดีครับท่านผู้ชมเข้ามากันนะพี่น้องวันนี้ โอ้อากาศแดดแจ่มได้พี่น้องท่านผู้ชมมาตากแดดมาครับ โอ้มาบ่ถึงพอมาทำ
เออ มาโดนละ
ขึ้นมาโดนแล้วบ่โอ้ไม่ไปจำศีลภาวนาอยู่ที่จัก
เออก็ไปเศร้าโฮมกัน
นำบ่ ว้า ไว้เศร้าหมก็ นี่ครับโอ้จอมปลวกก็มีมาเบิ่งจอมปลวกกัน จอมปลวกให้โชค หรือเปล่าเนาะมาเบิ่งกันพี่น้อง อันนี้ เอาคือมีฮอด ดอกไม้หั่น กว้างจุกกิไดยนหนึ่ง
แม่นเบิดล่ะบ่น่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม เห็นกันบ่ครับ อ่ะยังบ่เห็นกันมาตามมันมาครับผม
ก็แม่
ว่า
มาฮอดกันมา
เอาเน้นป้าพาไปเบิ่งเด้ออยู่ตีนไงนี่พากูเสไปขึ้น อยู่ข้างล่างบ่ไอเทศก็เดินบ่
เออเราก็นอน
แม่นบ่ นอนทำกันบ่ได้ขึ้นมานอนพี่บ่
นอนนี่นอนนี่น่ะยามนั้นเราก็ไปอยู่ข้างล่าง
ไม่น้อย ว่า เอาย่ำขึ้นนอนอยู่บ่
นอน
โอ้ยแยกมานอนบ่เดียวแล้ว
นอนนำกัน
ว่า
นอนนำกัน
ดื่มน้ำสปอนเซอร์ขายแกก่อน <laughs>
ได้ล่ะซื้อแนวมาซิ
เอาสันเขาคาบเดียวดีบ่
คาบเดียวนั่นแหล้วนะ
ซื้อมาแล้วไว้เถียงหน้าบ่ได้ยกขึ้นรถนึงว่าบ่มีกระติกน้ำแข็ง
บ่ วันนั้นมาเอาแต่คลิปเณรน้อยเนาะเนี่ยนะน้ำก็บ่มาไปแล่นกับซื้อไหมบอกไป FC เขาไปซื้อไหมไป เออบอกพ่อก็แบบซื้อไหม
อันนี้
พ่อตาไปซื้อไหม
ขี่ซาเล้งไปซื้อรถ
ซาเล้งถ่ายน็อตอยู่น็อตบ่ได้ครบ
หืม
ม้างออกมื้อเช้าเปลี่ยนยางใหม่
ว่า
<coughs> เปลี่ยนยางใหม่ให้เพิ่นไปซื้อทางป่าอยู่
โอ้พวกนี้ ได้ยิน ข่าวว่าสิมีนั่นติ มีของดีมาติ
มีตัว
โอ้ยนั่งแบบกันเองกันนะ
นี่ของดีมากมั้ง
ลูกทุ่งกันนะ
ไปเลย
เป็นจะนอนอยู่วันนิดหน่อย นะ บ
ฮัลโหล่
มีหยังมาหาเลยบ่มี นอนหลับดีสมาธิดีไปยัง
จ้าว่า
บ่ จักทุ่มพันนี่นอน
ยุ่งอยู่จ้าตอนนี้ ว่า
อยากต้องเตียงกันนอนอยู่พี่บ่
แล้วบ่มี
อืม
สอบละสองห่อ ใช่หมด
เอาแม่กินหาขึ้นหลายแทน
ใช่หมด
เฮ็ดบ่ได้เกิดบ่เฮ็ด นิดหน่อย
นั่ง
มีหยังหั่น <laughs> ไปช่วยเลยนะเจ้าก็ได้
ใส่ดูใส่ดู ถ่ายเอาแต่รูปด้วย
ใช่ถ้าเป็นใช่หมวกเนี่ย
ทั้งหมด
ว่าก็
นั่งดีนั่งดี
เอานั่งนั่งให้นั่งทีด้วยทานั่งทีด้วย
นั่งสมาธิดีนั่งดี เออนั่งละนั่งดี
โอ้ยไม่ครับ เอาจะได้ใช้แคปเอาไว้แคปไปขึ้นหน้าปก
ถ่ายรูปถ่ายท่า เบิ่งกล้องดี
เออเจ้าตัว ว่าถ้ามีกฎแห่งดีเนาะ
นั่งอย่าค้ำใจ อย่าไปจับเกือบ
ท้องอันนั้นได้ไป สับพี่ได้ไป
เขาขี้ไม่เนี่ย
อิหยังก็
แต่ จัตตาโลธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง
โอ้ท้องได้แล้วที่เวลาไปบิณฑบาตบ่อาจารย์ อืม
อยากตามหลักก็บ่ให้ดอกเห็นว่าอยู่ไกลก็เลยให้เพิ่น
ครับผม
ตามหลักเฮาป่าบ่ได้ให้ดอก
อืม
เลยอยากซ้อมเณรไปนำ
ครับผม
ซ้อมให้เพิ่นเว้าเพิ่นว่าไปนำคนเนาะเพิ่น
แม่นซ้อมไม่เว้าไปนำ
เขามั่งลง
บัดนี้ยังมันสิได้เว้าคู่เนาะหน่อยเนาะ เอาเสียงย่ำไปบิณฑบาตเสียงเว้าเสียงดังอยู่เพิ่นได้ยินอยู่บ่ยามบิณฑบาต
บ่มีผู้อยู่
ได้ยินบ่
มีผู้อยู่
ฮะ
เพิ่นได้ยินอยู่บ่
ได้ยินแต่คำเพิ่น
บ่มันมีแต่เว้ามันแต่ยิ้มซื่อบ่
มีผู้เฮ็ดซอยเนี่ยบ่
ได้ยินแต่คำเพิ่นว่าสาธุโดนว่าไปหาผู้ใดก็สาธุ
บ่
เอาเที่ยงๆหน่อย
จักให้ <laughs> จังไงนี่บ่ให้ติ
นั่งดี
ก็ต้อง
เอาหันหน้าตรง
เวลาเพิ่นใส่บาตรก็ ให้พรเพิ่น จัตตาโรหยังกันนะคืออาจารย์บอก เว้าอยู่บ่ เว้าอยู่ เอาไม่ออกเพิ่นได้ยินอยู่บ่ นึกคือได้ยินแต่ปากว่าเพิ่นก็สาธุแล้วบ่ <laughs> เว้าเสียงดังฟังชัดตัวบาดไม่ออกเพิ่นก็จะได้
ชัดชัดนะ
เอาขนมมา ใส่บาตรได้หลาย ตอนนี้เราอยู่ทางมาอยู่บ่อาจารย์
ๆกำลังเดิน
มาแล้วล่ะ
เอาแต่ว่ามันมาฮอดก่อนผมค่าแวะถ่ายคลิปอยู่
มาบ่ มาแล้วมาเรามาแต่วันนี่ล่ะมาพร้อมกันกับพี่นี่ล่ะ
อืม
ว่าเลยให้เราไปซื้อหางปลาหางหยังให้อยู่ไปซื้อน็อตซื้อหยังให้เขา
ครับผม
สามหมออยู่ เขาสามหมอ
เขาวางสามหมอ เอาผู้ใดจะอยู่ทางใด
หมอทำตัวมานำกันหลงกัน
บ่แม่นเสียงอีก
โอ้ยก็ยังว่ามีแต่เดียเด่นทั้งนั้นทั้งว่า
บ่ <laughs> มาเอาอาจารย์ตุ้มเจงก็ได้ทำภาพอาจารย์ตุ้มเจงก็ได้บ่ฟันดี อาจารย์ตุ้มเจง
ฝัน
บ่ฟันดีเออบ่แม่นเจคำนวณเฮ็ดแล้วหรอวะอาจารย์ตุ้มเจง
ยังได้ประกอบอยู่นี่
หมุนเรื่อยๆอยู่
มันเรื่อยๆอยู่
บ่แม่นบ่แม่นไอ้เลขคำนวณแหมบ่แม่น
นั่นล่ะเลยคำนวณท่านประกอบกันอยู่
ยังมันประกอบกันอยู่
เออ
มาตัวใดเด่นตัวใดอันงวดนี้
วันนี้มา มาสองร่องแปด
มา2รอง8
อืม
2เด่น2รอง8
อืม เพิ่นได้ประกอบกันอยู่
จับคู่เลยฮะนี่
ถ้าได้จับมันมีอยู่เลขแปดตัวบ่กล้าจับให้อยู่นี่
จับเอา8ตัวหัน เอา2กับ8นี่มาจับใน8ตัวหันบ่
เออจับไม่แปดตัว
เดี๋ยวบัดนี้สิมีตัวใดแน่นะครับเบิ่งกันเดี๋ยว เขียนก่อนแหม่ แล้วที่จับคู่ให้
มานี่ด้วยเพื่อนน่ะมานี่ด้วย บักโจกเต้นแน่บักโจกอ่ะ ไปยกแนวลุงด้วยยกแนวลุงชอบไปใส่ด้วย ไปยกแนวลุงชอบไปใส่ด้วยจอย ไปยกถุงกันสอบปูนลุงชอบไปใส่ด้วย
มา ตัวใดก็มา2
เออ วิ่งสองรองเออวิ่งสองรองหกเออ
2กับ 8
พอไทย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 
เออ
พอไทยขี่ซาเล้งไปจอดได้เสียพุ่นไม่ได้พอยกลุง
วิ่ง 2 รอง6
อืม
เออไปจอดได้พุ่นเพราะว่าเดี๋ยวไป
เอารอง 6กับรอง8
ลองหกลองหก
เพราะว่าเดี๋ยวไปปิดอันเจ้าพุ่น
รอง6 บ่
เออ
โอ้ยเขียนผิดแล้วท่าน
พุ่นละรถท้ายรถพุ่นละ
นี่ละ
เพราะว่าสิได้ให้ไปเฮ็ดเทปูนพุ่นมืดแรงแดดวัน
วิ่ง2รอง6เนาะ นะ
ไปยกลงไปยกลงพุ่น
เออนั่นแหละเออ
บัดนี้ตัวรักไอ้ฮะตัวรักที่มีจับคู่
ตัวรักมันก็เขามันเป็นเลขตารางนะเลขตารางตีเป็นตารางด้วยหกช่องด้วย เออเออตีล่างหกช่องเออ
นี่สี่บ่ ง่ายๆสี่บ่
เออมันได้หกตัว ว่า มันได้บนสามล่างสามแหม
โอ้ยมัน3ล่าง3
เออได้ตาราง
ก็จังสี่เท่านั้นบัดนี้
บนสามเออ บนสามล่างสาม
จังสี่เท่านั้นเอ้า
ที่นี่127ทั้งเทิง
1 2 7
อืม ข้างใต้มันก็จะมี685
6 8 5
เนี่ยนั่นละ
เอาเลขเอาตัว2นี่กับ6นี่มาจับได้เห็นบ่
เออ
อ๋อมันก็สิเป็นลักษณะใดบัดนี้จับกู อ้าวบัดนี้มาพี่น้อง
จับคู่เขาก็ มี 16นั่นก็
เดี๋ยวสิ จับคู่ใครก็
อืม
จับคู่ก็1 6
อืม18
1 6 1 8
อืม15
โอ้เอาตัวนี้มาจับนี่บ่
เออตัวนี้ไม่จับเออจับไม่ทีละเออ
โอ้1 5ก็ยังอีก
เออ แล้วก็เอาซองมานี่
มาสองมาพี่ว่ะสอง
โอ้เอา2
เออ
สองหกสองแปดสองห้า
เออ
โอ้จังที่บ่
เออจังซั่นล่ะจับ
โอ้นี่เอาตัวบนนี่มา
เอาตัวบนมาจับอืมอืม
จับคู่ล่างอ๋อ เอานะครับ2 6
อืม
2 8
อืม
2 5
อืม
เอามาได้เอา7มาบ่นี่
เจ็ดมาจับอืม
7
หก
7 6
เออ
7 8
เออ
7 9จังซี่บ่
75ตัว
โอ้ 7 5
ห้า เออนั่นละจับนั่นละเออ้
โอ ยเนาะ
อืม อืม
เนี่ยมันที่มันบ่
จังซี่
เอานะครับพี่น้องท่านผู้ชมเดี๋ยว แอดจะดึงภาพขึ้นให้ดูให้เจนหน่อย
เลขเก้าหาง
อันนี้เรียกตารางเขาเรียกตารางไอ้อย่างก่อน
เอาเลขตารางเลขสูตรเก่าล่ะเลขตาราง
เขาเรียกสูตรเก่าๆเนาะ
อืม
นี่ครับท่านผู้ชมมาไปจับคู่ได้ งวดประจำวันที่16ไป 16 เมษายน 65นี่ครับคุณผู้ชม เอาวันนี้เอาจับตาดูแล้วก็ ที่ ส่วนเลขวิ่งก็มี2กับ6มี2กับ6ก็จัดตรงเตียงมานอนมานั่ง กับ ปฏิบัติอยู่นี่ก็ได้ตัวเด็ดตัวเด่นมากกับเลข2กับเลข6บัดนี้เอามาจับเซตล่างกันนะพี่น้อง
หาจกพุ่นน่ะค่ำจักหน่อยพุ่นน่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมก็มี
ช่วงนี้มันแดดร้อน
16 16 18 15 26 28 25 76 78 75เอ๊ะบัดนี้ที่เน้นตัวใดบัดนี้มีตัวเน้นบ่เฮ้ยจับเบิดสุดตัวเลย
จกไปสับหญ้าออกจากเสาศาลา
เด่นก็เอา มีอยู่ตัวเน้นเขาก็เน้นสองหาง
เน้นสองหางมี ตัวใด
นี่ มีสองหานี่แหละ
มี25
สองหากับเนี่ย18
25กับ18
นี่มาดูเก่า18
25กับ18แม่นบ่
แล้วหาก็หนึ่งหาก็ได้
เออ
ติดหาติดหาไว้ติดนี่เลย
25กับ15 เนาะ
อืม อืม อืม
25กับ15
เออวัน18ออกไปแล้ว
เพราะว่า18มันออกไปแล้ว
อืม
อาจจะออกตกกลับก็ได้เนาะ
ครับ
โอเค
โอ้สบู่มาใส่สีนี่แหละ <laughs> ตะกี้ว่ามี
นี่ครับท่านผู้ชม เห็นชัดเจนกันนะครับ
ซื้อมาฝากจานบ่น่ะ
เออตะกี้ว่ามี
ซื้อมาฝากจาน
เมื่อเราอาจารย์ที่ซื้อมาให้สองอัน
ฮะ หมดเบิดก็เที่ยวตัวกันซื้อมาให้ มันยังอยู่เดี๋ยวก็
เดี๋ยวครับจะซื้อมาดอกให้งวดนี้ปังๆกัน
ฟังแท้กัน
เน้นหน่อยยังไม่ได้บอกเลยเน้นหน่อยมาสองบ่นี่งวดนี้
ฮะ ให้หน่อยบ่จักเลย
เอามาจับคู่ทีด้วยหน่อย มาบอกมาตัวเดียว เดี๋ยวที่จับคู่ใส่ของอาจารย์ตรงเตียง
เน้นหน่อยเด้อ นิ่งเลยแต่เนี่ย
นี่ครับท่านผู้ชม อยู่ที่ถ้ำลำไย วัดเขาเรียกว่า ศูนย์ที่พักสงฆ์ฮะที่พักสงฆ์เขาเรียกว่าที่พักสงฆ์ถ้ำลำไยบ่
แม่น
ที่พักสงฆ์ถ้ำลำไยเดินทางขึ้นมาเขาแล้วพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางขึ้นมาเขา มาเอาแนวทางมาฝาก FC ทุกท่านกัน การเดินทางผมมาฮอดก็ยังบ่ได้เป็นจิตตลักษณะคือบ่ฟันขาดพี่น้องคือนี่เอาของอาจารย์ตรงเตียงไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวรอของ เณร สายเขมร
เซียนคำนวณดังจากอำเภอเพี้ยนพุ่นเด้ขึ้นมาฮอดวังสามหมอ
สายเขมรกัน ว่าจะชนกันหรือไม่ค่อยติดตามกันนะผมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอท่านผู้ชมเอาไปจัด รัฐบาลกันก่อน คนละใบสองใบถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านพี่น้อง ถ้ามีเรียกในใจท่านก็ตรงกันก็เอารีบไปจัดครับผม มาเป็นแนวทางเป็นแนวทางให้เท่านั้นครับผม
จะเฝ้าไปเพิ่น
กับก็ขอท่านผู้ชมจงโชคดีมีความสุขกันทั่วหน้าสวัสดีครับผม
เอามีดออกมันหน่อย
วันนี้จะไปบิณฑบาตป่ะ
เอามีดออกเอามีดออก เห็นมีดว่าได้
ค่ำจักหน่อย